สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปสุ่มทีมไต่แรงค์ขึ้นแต้ม เก้าพัน นะครับ มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะขึ้นแต้ม เก้าพัน ได้หรือเปล่านะ ไปครับ สุ่มทีมเลย ใครกำลังมองหาร้านบริการเติมเกม FREEFIRE นะครับ ผมก็แนะนำเพจ Cookie Land Shop เลยนะครับ มีบริการเติมแบบทั้ง ยู ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี Pass เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการหาซื้อ ไอ ดี Free Fire หรือว่าขาย ไอ ดี Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำเพจ เค ดี บี Shop เอ็กซ์ ทู เลยนะครับ มี ไอ ดี Free Fire ให้เลือกซื้อหลากหลายแนวนะครับ ซื้อขายปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ มาครับ เกมนี้บราซิเลียน่าจะมีนะ ที่นี้ไปไหนเนี่ย โหนสลิงไปเซนทรัลแน่เลย โดดลายนี้ บาร์กลางมีนะครับ แต่ว่าลงช้ามาก ผมลงบ้านนี้ก็แล้วกัน ได้ปืนไกลปุ๊บสอยเลย โอเค สวย หมวกหนึ่งกับลูกสูบเอ้ย ลูกสูบ ลูกสูบ ลูกสูบคืออะไร กระสุนลูกซอง เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ ของไม่มีเลย เฮ้ย ขวาล่างมีครับ ดาวหนึ่งนะ แดงๆเลย เฮ้ย ทำไมบาร์กลางเงียบจัง มีคนลงนั่นน่ะเมื่อกี้นะ หรือว่าเขาเปลี่ยนเมืองลงแล้ว เฮ้ย ข้างหลังมาไงอ่ะ เจ็บมากครับ ทางนี้มาหนึ่งวะ ดาวนะ ใต้บ้านผมเนี่ย เรียงขวา หัวเป้าล็อกอะไรอ่ะ เป้าล็อกผิดที่จัด แดงๆหนึ่ง แต่ไม่ดาว ดาวไป ดาวนะ หมดตี้ โอ้โห เดือดจัด ตี้เปลี่ยนด้วยเนี่ย ผมว่าน่าจะตี้มาสเตอร์ไม่ก็แกนอะตี้เนี้ย ดี เขาไม่มีลูกซองกัน ถ้ามีลูกซองนี่ผมไม่น่ารอดนะ ถือว่าโชคดีไปอันนี้ เฮ้ย มีคนมีลูกซองนี่หว่า แต่ว่าเขาไม่ได้ยิง ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนตายสองเลย เพื่อนตายกันเมืองไหนอะ เซนทัน เฮ้ย หน้าใบวะ เพื่อนเบอร์สี่ล่วงตรงไหนอะล่วงเรื่อย ผมไปทันปะเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องไปก็ได้ ผมว่าเขามีสิทธิ์โหนสลิงมา เอาจริงๆ คนดู ผมว่ามีสิทธิ์นะ ดูจากลายนี่ละ สมมติถ้ามีเพื่อนคนหนึ่งเหยียบตู้อย่างเงี้ย เขาโหนสลิงมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมมาคนเดียวไง ไม่มีคนเหยียบตู้ เดี๋ยวผมขอรอพักหนึ่งก่อนนะ สัก นาทีหนึ่ง สามสิบวิ หรือว่าเขาไม่ข้ามมาฝั่งนี้เนี่ย นั่นไงเพื่อนเหยียบตู้ละ เขาไม่น่าข้ามมาฝั่งนี้นะครับ น่าจะแลกของอยู่ อ๋อ บวกอยู่นี่เองว่าแล้วทำไมข้ามช้าแท้ ดาวหนึ่งนะ ซ้ำได้ครับ กี่ตัววะน่ะ ผมว่าไปขวาก่อน ตั้งให้ว่าหลังทำไมหลังมีตัวเหรอ เจ็บมากครับ ขวามีปะเนี่ย เฉียวขวานะ ดาวหนึ่ง ดาวสอง รีบซ้ำนะครับทุกคน ถ้าเจอตี้เปลี่ยนอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกจุดเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นยากเอา ซ้ำไว้ก่อนก็ดี โอ้ยเพื่อนดาวกันสองคนเลย เฮ้ยกระระเบิดอะไรอ่ะ ตกใจหมด ไม่ระเบิดด้วย เฮ้ย ข้างในมี ลุยครับเพื่อน ลุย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  เมื่อกี้เหมือนจะเข้ามาตู้นะ งงแล้วนะ เขาหาผมไม่เจอ เฮ้ย อย่าตะอย่าสตันอย่างนี้ดิ สตันน่ากลัวเกิน เฉยเพื่อนยิงไป ไม่ดาวข้างนอกมาหนึ่ง ดาวนะ อุ้ยเจ็บมาก ผมก็เจ็บเหมือนกัน สวยครับเพื่อน เพื่อนไม่มาด้วยผมน่าจะแย่นะช็อตนี้ รีบชุบก่อน ให้เพื่อนมาเก็บของด้วย อุ้ยคันจมูกอย่าเพิ่งคันตอนนี้ดิโอ้ย โอ้ยคันจมูก วงบีบมาก่อนนี่เฉยเลยนะครับ อย่างนี้ก็อยู่ยาวอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเรายิงช้าเขาเราเสียเปรียบ ใจเย็นเกมใจเย็นถอยก่อน โดนเปิดโคตรเจ็บเลยปืนอะไรวะน่ะ มุมไม่ดีเลย เล่นยากอะตรงเนี้ย ดาวนะ เฮ้ย อะไรอ่ะใครเป็นลิงอะไรอ่ะเอาหล่นนั่นนะเพื่อน ว่าเดี๋ยวเพื่อนดาว จิงจกร้องเลยครับจังหวะเนี้ยล้างไม่ดีแล้วปะ ล้างไม่ดีจริง ผมเก็บของไม่ได้ ล้างไม่ดีมาก ของเก็บไม่ขึ้นนะ ข้างบนผมมีหนึ่งแน่เลยนี่ไง เล่นมั่วไม่ได้ละโดนโค้ชผมต้องถอยก่อน ไม่ถอยเดี๋ยวซวยแน่ หลังก็มานะครับโหรับเยอะว่ะเกมนี้ ต้องถอยไปเล่นริมน้ำนะเอาจริงๆเล่นริมน้ำเล่นป้อมอะโอเค แต่ถ้าเล่นตรงนั้นไม่โอเคแล้วมันนัวเกินอะเพื่อนเรารับเยอะอะ โหรับเยอะจัดเลย ไปแล้วเพื่อน อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้คันจมูกอีกแล้ว ต้องเล่นอะไรที่มันเป็นมุมอับอะทุกคนช็อตอย่างเงี้ย ถ้าไม่เล่นมุมอับนี่ไม่ไหวนะเยอะเกิน กินน้ำยาวิ่งรอเลย น่าจะโดนแล้วผม โอ้โหเป้าไปล็อกตัวนู้นได้ไงวะ อะไรวะน่าเป้าล็อกตัวไกลเฉยเลย โหอย่างนี้ก็พังนี่ครับ จอผมเป็นไรไม่รู้ทุกคนมันหันไม่ค่อยไปเลยวะ จอมันเหนียวเหนียวมันเหนียวอะไรวะผมก็ไม่ได้กินอะไรนะจอหันไม่ไปเลย สวยเพื่อน จอผมหันไม่ไปผมทำอะไรช้าไปหมดเลยอะ เซ็งว่ะ เดี๋ยวขอเช็ดจอก่อนเกมเกมหน้าเช็ดจอแป๊บ แล้วปักธงด้วยไง มาครับทุกคนเอาใหม่นะเกมนี้เกมเมื่อกี้พลาดนะครับผมหันจอไม่ไปเลยจริงๆหันแบบไม่ไปตามนิ้วเลยอะ จบจัด โหแต่ว่าวงฟ้าเยอะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป โหแล้วบ้านนี้มีด้วย ใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งวู่วาม อ้าว จาร์ดนะตีนักแข่ง แต่ว่ามาคนเดียวหนึ่งสี่ ผมเห็นลงกระจายกันอะตี้อะลงกระจายกันมากเลยไม่เกาะกลุ่มเลยอะผมเล่นยาก เพราะว่าเขาอ้อมได้นะ เรามาคนเดียวด้วย เฮ้ยใครเนี่ย ไม่ใช่ละอันนี้แปลกๆนะ ดาวหนึ่ง เฮ้ยไม่รีบซ้ำดีกว่า เผื่อเพื่อนเขามีเหรียญนะ เดี๋ยวผมรอ เฮ้ยจาร์ดเขาไม่ออกด้วยวะ เขาดูผมยาว ตายแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดสแกนเลย ตัดเข้าในเมืองดีกว่า มีไอ้วอลนะเฮ้ย มีวงชุบด้วย ขวายิงเฉยเลยอะไรวะน่ะ เฮ้ย เอาซองชาร์จมาจากไหนเนี่ยเพื่อนเอามาจากไหนเนี่ย เอามาจากไหนซองชาร์จ หมุนก่อนผม ดาว ดาว ซ้ำเลย แต่เขาได้งานจุดเพื่อนนะ พันยาก่อนเมื่อกี้ขวาไกลยิงมาตี้ใครอะ เฮ้ยทุกคนจ้าร์ดเขายังไม่ออกเลย เขาดูผมยาวจริงนะเนี่ย นักแข่งดูแล้วเขินว่ะ ได้ไม่ออกแล้วเนี่ยได้ไม่ออกแล้วอย่างงี้ เฮ้ย เสียงรอบนอกยังอยู่เลยเออเออลิ้นพัน <laughs> เสียงรอบนอกยังอยู่อยู่เลยอ่ะ น่าจะบ้านนี้ผมว่า ถ้าฟังจากเสียงแล้วนะ ถ้าไม่พลาด เฮ้ยทุกคนเสียงบ้านนี้แหละ ชัวร์ แต่เขายิงใครอะ ได้ยิงผมไหมน่ะ เฮ้ย ใครมาวะ นี่ใครเนี่ย คนละตัวกันนั่นแหละ เอาแล้วไง โดนละ ตาย ทุกคนครับขอโทษด้วยนะ ถ้ามันมีเสียงเก้าอี้อิดแอดนิดหน่อย <laughs> sorry นะ ผมขยับตัวไง มันเมื่อย ขออนุญาตเล็งนะ ผมขอเป็นวัยรุ่นเล่นป้ายบ้าง คนอื่นเล่นกันเยอะแล้ว ผมขอเล่นบ้าง มา วัยรุ่นป้าย วัยรุ่นอะไรนี่ เอ้า ประตูวะผมมีอยู่แล้วนี่หว่า ได้ทำไมวะ มาเวเหรียญเยอะซะแล้วไง เฮ้ย ตั้งไม่ได้อะคนดู ตั้งไม่ได้ สวยเลยเบอร์สองยิงละ เบอร์สองยิงแล้วไง เจ็บอ่ะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนเลย แต่ว่าจริงๆผมตั้งใจยิงไม่โดนนะ จะได้แบ่งคิวเพื่อนนะครับ นั่นแน่ นั่นแน่ เนี่ยมันตั้งไม่ได้ มันเป็นอะไรประตูวาร์ปเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอ้ ไปละ ตั้งไม่ได้ก็โดดเลย อืม เอาดิ ยิงเลย มีคนก็ยิงเลย ตั้งไม่ได้ถ้างั้นประตูวาร์ปอยู่ข้างบน เพื่อมีเสียงคน ดาว ผมคิดว่าเสียงหมัดเพื่อนนะทีแรก แต่ว่าไม่ใช่ ข้างหน้ามีคนลง ผมว่าเล่นเมืองข้างหน้านี่ดีกว่า น่าจะโอเคกว่า มี airdrop ด้วย ข้างหน้าจะรอเก็บ airdrop นะ นั่นไง น้ำยาวิ่งมีไหม สวย มีอยู่ โหล่ำกันแล้วล่ำกันแล้วล่ำกันนัวจัด โหไม่เข้าหัวเลยว่ะทุกคนแต่เจ็บสอง ดาวนะ โอ้โหข้างหลังอยู่ตรงนี้เองเหรอ โอ้ผมคิดว่าอยู่ข้างใต้ลึก อะไรวะน่ะ เพื่อนมีเหรียญเพื่อนมาสองชุบได้นะเพื่อน เพื่อนมาสอง มาครับทุกคนเมื่อกี้ผมไปเปิดไมค์มานะเพราะว่าดูเหมือนเพื่อนจะเล่นไม่ค่อยเป็นผมต้องเปิดไมค์บอกว่าให้เพื่อนชุบ มาครับขอลงศพเดิมเลย โอ้โหเมื่อกี้พลาดผมดู mark ผิดคิดว่าเขา mark ลึก mark อยู่ลึก เถียได้อยู่ใกล้ๆเลย ลงที่เดิมเลยผมอะวัดใจอยู่แล้วโอ้โห ผมจะเข้าไงเนี่ย กระสุนซองไม่มี ไปครับแต่ว่าแลกได้ เฮ้ยวิ่งลายบนดีกว่า ข้างๆไม่น่าดีนะ สวยมีเครื่องดีดด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปได้จ้า โอ้โหเดี๋ยวที่โล่งด้วยว่ะผมคิดว่าถึงซาก ไม่ถึงนะ เจ็บอุ้ยไปละ ไม่รู้แหละวิ่งมั่วเลย ช็อตแบบช็อตวัดใจอ้าวรอดเฉย รอดเฉยก็มาดิ ไม่เอานะผมจะไม่ชาร์จมั่ว เราอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ เจ็บนะครับแต่ว่าไม่ดาว ดาว เข้ามาอยู่นี่ได้ไงวะเมื่อกี้อยู่บนอยู่เลย งง ใครไม่งงแต่ผมงงช็อตเนี้ย โหได้ไม่ไปด้วย ตาย ได้ติดเคิร์บ โอ้โห โดนปาดหัว คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคน มาเล่นให้ขึ้นแต้ม เก้าพัน เฉยๆนะครับ อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนะ แต่ว่าก็ขึ้นแต้ม เก้าพัน แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับ